สวัสดีครับ วันนี้จะมา แชร์ประสบการณ์นะครับผมแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ การบล็อกหลังแล้วก็เรื่องของการวางยาสลบนะครับผมไม่ได้เป็นหมอครับผมแต่จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับผม ในเรื่องของการบล็อกหลังก็คือ หลายท่านนะครับผม คิดว่าการบล็อกหลังมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่เจ็บนะครับผม ซึ่งผมคนนึงแหละ เขาบอกว่าบล็อกหลังมันเจ็บมันปวดนะครับผมเพราะว่ามันต้องฉีดเข้าไขสันหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ไขกระดูกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเขาพูดไปอ่ะเขาบอกว่ามันเจ็บมันปวดนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้ว ผมเคยวางยาสลบ แต่การของการวางยาสลบเนี่ย เราแค่ดมใช่ไหมล่ะดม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 แล้วมันก็หลับไปเลยหลับโดยไม่รู้ตัวเสร็จแล้วหมอเขาก็จะทำการผ่าตัดของเรานี่แหละจะผ่าตัดอะไรทั้งแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่หมอจะ แล้วแต่ว่าเราเป็นโรคอะไรนะครับผมในการผ่าตัดเนี่ย พอเรา วางยาสลบไปแล้วเราหลับไปแล้วเราจะไม่รู้สึกตัว เมื่อเราไม่รู้สึกตัวครับผม เราจะฟื้นขึ้นมาก็ต่อเมื่อยาสลบเราหมดฤทธิ์ นะครับผม ข้อดีก็คือมันหายกังวลนะครับผมมันหายกังวล คือ ผมยังเคยท้านะว่า ยาสลบเนี่ย เอาผมไม่อยู่หรอกประมาณนี้เราก็พูดเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าเราไม่สลบแน่นอนเราคิดอย่างนี้ ดมไปไม่ถึง3 ครั้งเอง ตื่นมาอีกทีคือเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอลืมตาขึ้นมาเนี่ย ข้างบนอ่ะมันเป็นเครื่อง ปั๊มหัวใจ อีกข้างหนึ่งมีความรู้สึกว่า อีกข้างหนึ่งมันเหมือนมีใคร วัดความดันให้ตลอดเลยมันจะมีเครื่องวัดความดันทุก5 นาทีมันจะวัดทุก5 นาทีมันจะวัด แล้วก็มันจะมี เขาเรียกว่าชีพจรติดอยู่ตรงหน้าอกของเรา นะครับผมแล้วเสร็จแล้วก็ อีกนิ้วหนึ่งก็จะแบบเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ หนีบเข้าไปในนิ้วอ่ะมันดังตืดตืดตืดเหมือนวัดอะไรของเขาเนี่ยแหละก็ของเรื่องของการวางยาสลบเนี่ย มันโอเคสำหรับเรา นะผม แต่ข้อ คือในช่วงนี้มันเป็นช่วงของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะครับโรคระบาดเนาะนะครับผมในเรื่องของโรคระบาด ก็คือทำไมเขาถึงไม่ให้ ดมส่วนใหญ่เขาจะช่วงนี้ เขาจะไม่ให้ดมเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจเนี่ยเขาจะไม่ให้ดมนะครับผมเพราะว่าถ้าดมไปแล้วมันติดเชื้อ เขากลัวจะติดเชื้อนะครับผมเพราะว่าป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมล่ะช่วงนี้มันระบาดเยอะใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่า ป้องกันไว้ก่อนนะครับผม ป้องกันไว้ก่อนแล้วทีนี้ก็เลย เขาก็เลยป้องกันไว้ก่อน ไม่ให้วางยาสลบนั่นเองเพราะว่าผมอ่ะขอเขาวางยาสลบไงเพราะว่าผมเคยวางยาสลบผมก็เลยแบบว่า อยากวางยาสลบมากกว่าผู้ที่จะวางยาสลบเราเนี่ยจะเป็นแพทย์วิสัญญีนะครับผมก็คือ เขาจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการวางยาสลบนั่นเองนะครับหรือการบล็อกหลังของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือ ผ่านไปแล้วนะจบไปแล้วนะในเรื่องของการวางยาสลบ เรื่องการของการบล็อกหลังส่วนใหญ่คนจะกลัว จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวเลยครับผม ตอนที่หมอเขาแทงไปเนี่ย แทงเข็มไปเนี่ย ก่อนที่เขาจะแทงเข็มไปเขาจะให้เรา เหมือนก่อนอย่างนี้ใช่ไหม ก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็นอนไปนะก่อนอย่างนี้แหละแล้วให้เรานอนไปนะผมนอนไปนะผมกอดแล้วก็นอน เขาท่านอนนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ทำท่านอนให้ดูก็คือว่า ท่านอนอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ โค้งหลังนี้เขาก็จะ ทาแอลกอฮอล์ทาอะไรเขาก็จะดูเส้นนี่แหละ เขาก็จะเอาเข็มแทงไป เข็มของเขา เล็กมาก แต่มันยาว นะครับผมมันจะยาวนะผมมันแล้วแต่ว่าทางโรงพยาบาลด้วยนะ บางที่ก็จะยาวบางที่ก็จะสั้นนะครับผม ถามว่าตอนแทงไปรู้สึกไหม มันสำหรับผมนะบางท่านบอกว่าเหมือนมดกัดแต่ ที่ ทำไมถึงบอกว่าเป็นมดกัดก็คือว่า ตอนแรกกังวลแล้วเตียงข้างๆอ่ะเขาบล็อกหลังมาก็เลยถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง บล็อกหลังไม่เจ็บ ตอนแทงไปเนี่ยเหมือนมดกัดเขาว่าอย่างนี้เหมือนมดกัดแต่ตอนที่ผมแทงเนี่ยเหมือนมดกัดไหม ไม่รู้สึกว่าเข็มแทงไป แต่มันรู้สึกตอนที่เขาปล่อยยาชานะผมตอนเขาฉีดยาชาเข้าไปอ่ะมันเจ็บ ร้องโอ๊ยแล้วก็ไม่แล้ว คือมันเริ่มชาแล้วแล้วเขาก็จะเราก็จะรู้สึกว่าโดนแทง ฉีด เขาแทงประมาณ3 เข็มแทงของผมประมาณ3 เข็ม ประมาณ3 เข็ม แล้วเสร็จแล้วเขาก็อุ้มแล้วเขาก็พลิกตัวขึ้นเตียงเลยขึ้นเตียงตอนนั้นเราจะไม่รู้สึกอะไร เราจะไม่รู้สึกท่อนล่าง เขาอันนี้คือบล็อกการบล็อกหลังคือจะบล็อกท่อนล่าง ก็คือการทำผ่าข้างหลัง การบล็อกข้างหลัง นะครับจะไม่รู้สึกอะไรนะครับผม แต่เรื่องของการบล็อกหลังเนี่ย บางโรงพยาบาลก็จะแล้วแต่ดุลพินิจของการที่หมอจะใช้เขาจะแบบว่า บางที่เขาจะไม่ค่อยอยากให้ใช้ เพราะว่าการบล็อกหลังเนี่ย ถ้ายามันไหลตอนฉีดแล้วมันไหลเข้า มันไหลมาท่อนบนเนี่ย มันจะชาท่อนบน ซึ่งมันจะอันตราย แล้วก็การขยับเขยื้อน มันจะขยับเขยื้อนไม่ได้ ข้อเสียคือว่ามันจะขยับเขยื้อนไม่ได้ จนกว่ายาชาจะหมดฤทธิ์นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราปวดฉี่ปวดเยี่ยวเราจะ ไม่รู้สึกนะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วเรา ในการผ่ากันแล้วเราจะไม่ ปวดฉี่ไหมหรอ ไม่ปวดเพราะเราไม่รู้สึกเพราะเราชานะครับผม แล้วยาชาเนี่ยจะหมดฤทธิ์ช่วงประมาณกี่ชั่วโมงตอบไม่ได้ครับผม บางท่านก็ภายใน3ชั่วโมง4ชั่วโมงของผมเนี่ย ผ่าตอน2ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มออกได้ออกจากห้อง5ทุ่ม เที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ของผม6ชั่วโมง6ชั่วโมงของผมเนี่ยยาชายังไม่หมดฤทธิ์ 100% นะครับผม แต่สามารถลุกแล้วเดินได้ แต่เดินแบบไม่ได้สะดวกเท่าไหร่คือฝืนเดินเพราะว่า อยากเข้าห้องน้ำนะครับผม ก็คือจะมารู้ ยาชาหมดฤทธิ์ช่วงประมาณสัก7โมง7โมง8โมงที่หมดฤทธิ์ 100% เลยนะครับผม แล้วก็ ไม่ได้กลัวอย่างที่คิดเลยนะครับผมที่มาทำคลิปนี้ให้ดูก็คือว่า คือตัวเองกังวลมากแล้วก็ เข้าไปดูใน YouTube อ่ะมันไม่มีข้อมูลในเรื่องของการบล็อกหลัง มีแต่แบบมันไม่ได้ตอบโจทย์ที่เราเข้าใจอย่างที่เราอยากจะได้คำตอบ วันนี้ก็เลยมาให้คำตอบว่า ไม่เจ็บอย่างที่คิดนะครับผมเข็มเล็กมาก ไม่เจ็บเหมือนฉีดยา นะครับผมไม่เจ็บ บอกตามตรงว่าไม่เจ็บเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับผมแต่ ที่บางแล้วแต่ดุลพินิจของโรงพยาบาลนะครับผมแต่ถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายเลยไม่ต้องกลัวนะครับผมเขาจะมี safety ของเขาเขาจะมีแบบว่า มีแผ่นรองหลังอะไรของเราให้อย่างดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมแล้วการตรงนี้ก็มีการแบบว่า มันจะชาไปท่อนล่างเขาก็จะมีตัวติดชีพจร ความดันทุก5ชั่วโมงแล้วก็มีที่หนีบเหมือน หนีบ เขาเรียกอะไรตืดตืดตืดอะไรของเขานั่นแหละก็จะมีแค่นั้นก็ไม่ได้อันตรายอะไรตอนที่เราผ่าเราจะไม่รู้สึกตัว มันจะไม่ได้รู้สึกตัวหรอกมันจะ รู้สึก บางทีแบบ สมมติว่า หมอผ่าเราตรงนี้แต่เราจะไม่รู้สึกว่าหมอทำเราตรงนี้มันเหมือนอยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วหมอเขาจะแบบว่า ได้พอดีเลย เขาก็จะเอาเหมือน เขาเรียกว่าแผ่นยาพารานะครับผมเป็นพลาสติกเขาจะตัดไว้ให้มันแหลมๆเขาก็จะมาจิ้มเรา ตอนนี้รู้สึกไหม รู้สึกแล้วตรงนี้รู้สึกไหมตรงที่ฉีดยาชารู้สึกไหม รู้สึกแต่รู้สึกน้อยไหม รู้สึกน้อยแล้วก็ต่อไปนะครับผม ในช่วงของการ ผมประทับใจตรงที่แบบว่า โรงพยาบาลที่ผม ทำการผ่าตัดก็คืออยู่ที่ศรีสะเกษนะผมเคยผ่าตัดที่เอกชนกับ รัฐบาลนะครับผม รัฐบาลน่ะ ของศรีสะเกษเนี่ย แพทย์ ศัลยนีนะครับผม คือในห้องผ่าตัดประมาณรวมหมอประมาณ9คน9คน10คนนะ ก็คือเขาจะพูดคุยกันตลอดเวลาเลยเขาจะไม่ให้คนไข้เครียดนะครับผมแล้วก็ลดความเครียดของคนไข้แล้วก็เขาจะคุยแต่เรื่องตลกตลกอ่ะแม้แต่ฉีดยาเขาจะคุยเรื่องตลกตลกอ่ะคือผมกังวลผมกลัว ขนาดฉีดยาชานะมืออย่างนี้สั่นยังกลัวอยู่เลยยังสั่นอ๋อไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวนะมือสั่นอย่างนี้เลยจริงๆสั่นอย่างนี้เลยคือแบบมันกังวลมันกลัวแบบ มันกลัวไม่เคยมันก็กลัวก็ ตอนที่หมอเขาจะผ่าตัดเขาบอกว่า test นะขอ test ก่อน จึ๊ดหนึ่งจึ๊ดสอง ไม่รู้สึกรู้สึกก็ทำการผ่าเลยนะครับผม นะครับเขาจะส่วนใหญ่เขาก็จะ บาง เขาจะให้ฉีดยาชา ผมเจอเตียงข้างๆนะ เขาบล็อกหลังไปแล้วแต่เขาผ่าตัดนานเกินไปยาชามันหมดนะครับผมไม่เสร็จนะครับผมไม่เสร็จ หมอเขาก็จะบอกทุกครั้งแหละว่าถ้าทำไปแล้วแล้วมันรู้สึกว่าเจ็บให้รีบบอกทันที เขาก็จะทำการวางยาสลบให้เรานะครับผมเพราะว่าตอนที่ ผ่าเนี่ยมันจะไม่สามารถฉีดยาชาได้อีกแล้วมันจะต้องวางยาสลบแล้วทีเนี้ย นะครับผมวางยาสลบเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นฉีดหรือว่าแบบดมเอานะครับผมแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้ดมเพราะว่า ตอนนี้เขาต้องป้องกันเพราะว่าตอนนี้มันมีโรคระบาด เข้ามานะครับผมเขาต้องป้องกันนะครับผม ในส่วนของ ผลข้างเคียง ของการฉีดยาชา เขาเรียกว่าโทษทีครับเรื่องของการบล็อกหลัง คือ เราได้รู้เราได้มองเห็นเราได้รู้ว่ารู้สึกตัวตลอดเวลาเราไม่ต้องหลับเราไม่ต้องกังวลว่า เราจะตื่นขึ้นมาไหม บางยาสลบเนี่ยบางท่านจะแบบว่ากังวลว่าฉันจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่าประมาณนี้แต่การบล็อกหลังเนี่ยเรารู้สึกตลอดเวลาเรารู้ตัวตลอดเวลา นะครับผมแต่เราไม่เจ็บ นะครับผมแล้วก็ผลข้างเคียงก็คือ เราจะเจ็บในเรื่องของการตรงจุดที่เราฉีดยาชาเราจะเจ็บ บางท่านเจ็บประมาณ5วัน7วัน แต่ผม เจ็บประมาณเกือบ2อาทิตย์นะ เจ็บมันจะไม่ได้เจ็บ ช่วงอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะเจ็บ แล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่งไป8 9 10 11 12เนี่ยมันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเจ็บแต่มันไม่ได้เจ็บมากนะครับมันจะลดความเจ็บนะครับผม นั่นแหละแล้วมันก็จะบวมๆหน่อยๆประมาณเนี้ยมันแล้วแต่ท่านนะครับผมก็ บอกแค่นี้ว่า พอจะฉีดยาชาไปแล้วมันจะรู้สึกว่า เจ็บช่วงของการฉีด ของการบล็อกหลังของการฉีดยานั่นแหละมันจะรู้สึกเจ็บ นะครับผมบางท่านอาจจะเจ็บมากบางท่านอาจจะเจ็บน้อยนะครับผมแต่ผมสำหรับผมผมว่ามันเจ็บอะ ประมาณเนี้ยก็ บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการของการบล็อกหลังนะครับผมวางยาสลบ ก็ดีแต่บางท่านอาจจะกังวลเรื่องของการ โดนไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาประมาณนี้แต่เรื่องของการบล็อกหลังดีไหมดีนะครับผมได้เห็นอะไรทุกอย่างนะครับผมได้พูดคุยกับหมอได้อะไรได้ ครับผมนี่พอผ่าไปแล้ว หมอก็จะมาบอกว่าเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เสร็จแล้วหน้านี้หมอก็จะบอกนะครับผมหมอดูแลดีนะยอมรับว่าหมอศรีสะเกษดูแลให้ดีนะครับผมเป็นหมอที่แบบว่า ช่วยเหลือคนไข้แล้วก็แบบ มีจรรยาบรรณอะประมาณนี้เอาว่าอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ารักในอาชีพของตัวเองแล้วก็ทำในอาชีพของตัวเองแล้วก็ทำจนสุดความสามารถของตัวเองนะครับผมแล้วก็ ผ่าตัดออกมาแบบแผลสวยมากแล้วก็ดีด้วยนะครับผมก็คือแบบดีอะยอมรับว่าดีนะครับผมก็มาบอกให้รู้ว่าการบล็อกหลังทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่องการวางยาสลบทุกคนก็ไม่ต้องกลัวแต่ตรงเนี้ย เรื่องการของการบล็อกหลังจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ดีกว่า นะครับผมจะได้เห็นทุกอย่างนะครับผมแต่แบบไหนก็ดีหมดแหละแต่ว่าที่จะมาพูดเนี่ยก็คือแบบว่า บางท่านอาจจะกังวลเรื่องการบล็อกหลังจริงๆแล้วไม่เจ็บเลยครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ